ครับวันนี้มาทำคลิป ช่างที่มาเรียนเปิดร้านแล้วแต่ทำกุญแจลูกหายหมดไม่ได้ก็ต้องมาเรียนเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มเติมรายได้ครับ จากบทเรียนนี้เรียนมาถึง Honda ครับตั้งแต่ต้น เรียนตามตำราใช้ลิชชี่เปิด กุญแจประตู ครับวัดระดับฟัน ตัดกุญแจ ด้วยแผ่นตัดลิชชี่ ทดสอบไขประตู ไขสวิตช์ได้ไหมถ้าไม่ได้ ครับ ทำยังไงตัดฟันที่เท่าไหร่เพิ่มก็ถูกสอนกันเป็นเคล็ดลับไป จากนั้นเมื่อตัดไขประตูไขสวิตช์ได้ มันไม่สามารถทำเอาแผ่นตัดมาให้ลูกค้าได้ก็จะต้องให้ผู้เรียนทำกุญแจ จริงก็คือกัด ด้วยเครื่องสไลด์ และทดสอบไข ครับ สำหรับช่างเดินนี้ เครื่องสไลด์ยังไม่มีเลยนะครับคือประสบการณ์ในการใช้เครื่องสไลด์ เป็นศูนย์ ก็คือมีเครื่องปกติ เราก็จะตามมาดูกันว่า เมื่อทำ กุญแจ ผู้เรียนมีความสามารถทำกุญแจตั้งแต่ เปิดประตูวัดระดับฟันตัดกุญแจ และทำกุญแจล่องเลื้อยสำเร็จ เมื่อก่อนถือว่ายากมากนะครับล่องเลื้อยก็ครึ่งวันนะครับ